จากการดำเนินชีวิตประจำวันของนักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 10 จังหวัดอุบลราชธานี หน่วยบริการน้ำยืน พบว่านักเรียนวางกระเป๋า ถอดรองเท้า และเรียงไม่เป็นระเบียบ จึงทำให้นักเรียนหาไม่เจอ และในบริเวณชั้นวางกระเป๋าและรองเท้านั้นไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ดังนั้น ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 10 จังหวัดอุบลราชธานี หน่วยบริการน้ำยืน จึงมีความสนใจที่จะทำให้ปัญหาดังกล่าวหมดสิ้นไป จึงได้จัดทำโครงงานคุณธรรมเรื่อง ที่ของฉันอยู่ไหนขึ้นมา เพื่อให้นักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 10 จังหวัดอุบลราชธานี หน่วยบริการน้ำยืน มีความรับผิดชอบ มีระเบียบ และมีวินัยมากขึ้น
เดินเป็นแถวเข้าห้องนะคะ แล้วก็เอารองเท้าไปวาง ตามเองแล้วก็เก็บกระเป๋านะคะอ่ะ เจะพาเพื่อนเดินแถวไปลูก ไปปั้นเดิน เดินตรงไปปั้นเอากระเป๋าไปเก็บ เอาใส่เข้าไปเก่งมาก เอออ่ะพอ บ๊ายบายอยู่นี่บ๊ายบายอยู่นี่ ไปอยู่ตรงไหนอ่ะชี้สิ อ่ะชี้ตรงนี้อ่ะเอารองเท้าไปเก็บ โอเคค่ะ เก่งมากไป